بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ในวันนี้ก็มาต่อเรื่องราวหะดีษของอบีฮุรอยเราะห์ที่นบีได้เตือนย้ำให้รีบเร่งทำสิ่งที่ดีก่อน7อย่างจะมาถึงก็ได้บอกพี่น้องไปแล้วถึง2ประการนั่นก็คือความยากจนที่ทำให้ลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างความร่ำรวยที่ทำให้โอหัง นะครับซึ่งก็ได้ยกตัวอย่างไปหลายประเด็นจนกระทั่ง เรื่องที่ในอดีตนะครับที่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้นะครับที่อหังกาที่สุดคนหนึ่งนั่นก็คือ เจ้าเมืองผู้ปกครองดินแดนอียิปต์นั่นก็คือฟาโรห์นะครับ ที่ได้ ทำการยกตัวเองด้วยอำนาจ ความมั่งมีที่ตนมีอยู่บังคับผู้คนให้ นับถือเคารพบูชาตนนะครับจนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่ง มูซาอะลัยฮิสสลามมาเป็นศาสนทูตและในเวลาเดียวกันนั้นก็มีการทำนายจากโหรหลวงว่าจะมีเด็กมาเกิดมาทำลายอำนาจฟาโรห์ก็เลยพะโลโศกาจับเด็กฆ่าหมดแต่ ความเป็นจริงที่อัลลอฮ์ให้นั่นก็คือคนที่จะมาล้างอำนาจจริงๆกลับไปโตอยู่ในวังของตัวเองนั่นก็คือเด็กที่ถูกลอยน้ำมาในแม่น้ำเนนก็คือมูซาอะลัยฮิสสลามนั่นเอง และในท้ายที่สุด ฟาโรห์ซึ่ง ได้ครองอำนาจและก็มหาโหดกำจัด แม้กระทั่งเด็ก และก็คนที่ เป็นฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะนางมาชิตอที่เป็นผู้รับใช้หรือเสริมสวยลูกสาวก็จับ โยนลงกระทะเดือดน้ำมัน กระทั่งลูกน้อยของตน ของนางทั้งหมดก็ จบสิ้นลงไปแต่นางก็ไปถูกเกิดอยู่ในสวรรค์ที่มีกลิ่นหอมตลบอบอวลที่สามารถจะยืนหยัดอยู่กับหลักศรัทธาในพระเจ้าต่อสู้อาธรรมด้วยชีวิต ก็ได้ไปเกิดอยู่ในสวนสวรรค์จนกระทั่งนบีได้พบได้เห็นว่ากลิ่นมันหอมตลบอยู่ในสวนสวรรค์จึงถามยิบรีนว่านั่นเป็นกลิ่นอะไรยิบรีนก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นกลิ่นหอมของนางแล้วก็ลูกๆที่ถูกฟาโรห์สังหาร และอีกคนหนึ่งนั่นก็คือภรรยาของฟาโรห์นะครับที่ชื่อ นางอาเซียนะครับ ที่ ได้มีการศรัทธาต่อมูซาอย่างลับๆแต่พอถูกฟาโรห์จับได้ก็ ถูกสังหารด้วยความเหี้ยมโหดจนกระทั่งนางใกล้จะหมด ชีวิตลงก็หัวเราะออกมา ฟาโรห์ก็บอกว่านางนั้น วิปริตไปแม้กระทั่งจะตายก็ยังหัวเราะ อันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบแทนให้กับนางนะครับที่ได้สร้างบ้านกับนาง ในสวนสวรรค์นางก็เห็นบ้านของนางนั้นจึงยิ้มออกมาทั้งที่ถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ซึ่งในอายะนี้ก็พูดอยู่ในซูเราะห์ ของอัลกุรอานเรียกว่าซูเราะห์ อัตตะฮรีมนะครับ ตอนท้ายๆที่บอกว่าดรบัลลอฮุมาซะลันลิลลซีนะกะฟะรุมรออะตะนูฮิวะมรออะตะลูต กานะตาตะฮตะอับดัยมินอิบาดินาซอนิฮัยนิฟะคอนะตาฮุมาฟะลัมยุกนียาอันฮุมามินัลลอฮิชัยอันวะกีละดุคุลันนารอมาอัดดาคิลีนอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พูดถึงภรรยาของ คนที่ดีๆ ที่เป็นผู้ไม่ศรัทธาอย่างเช่นภรรยาของนัวแล้วก็ภรรยาของลูตก็ได้รับโทษ แห่งอเวจีไปแล้วและอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือภรรยาของฟาโรห์นะครับวะดรบัลลอฮุมาซะลัลลิลลซีนะอามานุมรออะตะฟิรเอา อัลลอฮ์ได้ให้ตัวอย่างนะครับผู้ที่ศรัทธาเช่นภรรยาของฟาโรห์นะครับอิซกอลัตร็อบบิบนิลีอินดะกะบัยตัมฟิลญันนะห์ขณะที่นางกล่าวว่าโอ้พระเจ้าของฉันขอพระองค์ได้โปรดสร้างบ้านหลังหนึ่งให้กับฉันในสวนสวรรค์ด้วยเถิดวะนัจญินีมินฟิรเอาน์แล้วก็ทรงได้โปรดช่วยให้ฉันได้รอดพ้นจากฟาโรห์วะอามาลิ กับการกระทำของเขา วะนัจญินีมินัลกอมิซซอลิมีนแล้วก็ช่วยให้ฉันได้รอดพ้นจากกลุ่มชนที่อาธรรมที่ไม่ถูกต้องนี่ด้วยเถิดแล้วนางก็ถูกทุกข์ทรมานแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิตแต่นางได้ยิ้มก่อนที่จะเสียชีวิตกระทั่งฟาโรห์ก็เหมือนกับบอกว่านางฟั่นเฟือนไปแล้วจะตายอย่างหัวเราะได้แต่ที่จริงแล้วนางก็ได้เห็นบ้านของนางที่อัลเลาะห์ได้ทรงสร้างตามที่นางได้ขอนั่นเองอันนี้ก็ได้ว่ากล่าวบอกกันไป และฟาโรห์เองก็ได้จบชีวิตลงด้วยความอหังการคือจมน้ำตายไปซึ่งทรัพย์สินอำนาจไพร่พลเขาก็สูญสลายไปด้วยความอหังการของเขานั่นเองอันนี้ก็เป็นบทเรียนให้เห็นว่าในอดีตนั้นอัลลอฮ์จะทรงลงโทษในฉับพลันนะครับ มาในยุค หลังนี้อัลลอฮ์ก็ทรงชะลอไว้นะครับเพื่อที่จะได้ให้โอกาส ได้มีการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อได้มีโอกาสก็ สำนึกผิดแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางตัวเองได้เสมอพอเปลี่ยนแล้วก็ จะไม่มีอะไร เป็นพิษเป็นภัยได้อีกบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ ก็กลับมาที่หะดีษนะครับประการที่3หลังที่จาก ได้ระบุถึงนะครับความยากไร้จนกระทั่งลืมสิ้นความร่ำรวยจนกระทั่งกลายเป็นอหังกาเอามารอดอนมุฟซิดัน หรือประการที่3ความเจ็บป่วยที่มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเสียสิ้นไปหมดนะครับเคยเดินก็ไม่เดิน เคยรับประทานเองก็ไม่รับประทานเคยหายใจเองก็ไม่แล้วต้องใช้เครื่องนะครับมุฟซิดันทำลายหมดทุกสิ่งทุกอย่างอย่าได้รอให้จังหวะนี้มาถึงเป็นอันขาดนะครับให้รีบเร่งก่อนที่จังหวะนี้จะมาถึงเพราะโอกาสนั้นหาได้ยากโอกาสนั้นเมื่อหมดแล้วก็ลำบากแล้วถึงจะมีสถานะสักขนาดไหนก็ไม่สามารถจะซื้อคืนมาได้นะครับ หรืออีกประการหนึ่งนะครับประการที่ 4นะครับคู่กันกับความเจ็บป่วยนั่นก็คือ ฮารอมันมุฟันนิดัน ความชราภาพที่ทำให้สิ้นสภาพก็คล้ายๆกับการเจ็บป่วยแหละครับ อันนี้ก็แน่นอน เกิดกับทุกคนได้ในเมื่อ หลายคนเป็นผู้สูงอายุหรือเป็นสวนั่นเอง ก็จะทำให้สภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นจนกระทั่งจะต้องให้มีผู้ปกครองผู้ดูแลนะครับ ในความชราภาพอัลลอฮ์ให้เกียรตินะครับคนชราภาพ แม้กระทั่งในการระดมทหารของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ระดมทหาร มีทหารคนหนึ่งก็บอกว่า มีพ่อมีแม่ ชราอยู่นบีก็ปลดไม่ให้ไปร่วมทำญิฮาดรบสงครามบอกว่าญิฮาดกับพ่อแม่ทั้งสองนั้นฟะฟีฮิมาฟะญาฮิด ซึ่งอยู่กับพ่อแม่นี่เท่ากับญิฮาดในสนามรบเลยก็คือคนสูงอายุนะครับสติมันก็หมดสตังมันก็คุ้มไม่ได้แล้วนะครับก็บางครั้งลืมบางครั้งก็พูดอยู่แต่เรื่องเก่าบางครั้งก็ซ้ำซากบางครั้งก็มันหมด ความมีสมรรถภาพทางสมองทางปัญญาทางร่างกายก็เป็นอย่างนั้นก็จึงต้องอดทนยิ่งกว่าไปสู้กันในกองทหารอีกนั้นนบีจึงย้ำว่าฟะฟีฮิมาฟะญาฮิด กับทั้งสองนั้นญิฮาดได้ต้องทำนะครับนั้นอย่ารอให้จังหวะนั้นมาถึงนะครับ คนที่ยังไม่ถึงตรงนั้นก็อาจจะมองไปอีกมุมนึงเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงงุ่มง่ามเอ๊ะคนนี้ทำไมถึงนั่งละหมาดเอ๊ะคนนี้ทำไมถึงไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ตัวเองยังไม่ถึงสภาพนั้นก็ยังไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเหมือนกับคนที่ร่ำรวยไม่ได้มีความรู้สึกแบบยากจนคนที่สุขภาพดีก็ไม่มีความรู้สึกอย่างคนเจ็บป่วยนะครับคนที่เจ็บป่วยอยากจะหายกลับไปสู่สภาพที่ดีเหมือนกันหมดทุกคนแหละครับแต่ก็นั่นแหละหลายคนก็ต้องจบชีวิตไปด้วยความเจ็บป่วยนั้นบางคนก็ต้องจบชีวิตใครเนื่องจากความชราภาพและเมื่อชราภาพจริงๆก็ หลายสิ่งหลายอย่างถูกผ่อนผันนะครับแม้กระทั่งทางกฎหมายทางการนะครับก็ยังอนุโลมให้คนชราภาพในหลายสิ่งในหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้รอนะครับรอให้ ความยากจนมาถึงรอให้เกิดร่ำรวยรอให้เจ็บป่วยหรือรอให้ เกิดความชราภาพ ทั้งหมดนั้นจะเป็นการหมดโอกาสไปโดยปริยายนะครับ ในเรื่องที่จะทำดีแต่ก็นั่นแหละครับพี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลายถ้าคนที่ อยู่ในเส้นทางที่ดีไม่ว่าจะป่วยหรือชราภาพ หมดโอกาสที่ทำความดีเมื่อถูกยกแล้วเนี่ย ถามว่าความดีที่เขาเคยได้รับจะได้อยู่ไหมได้ครับ เป็นบำนาญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายคนยังรู้สึกอยู่ว่าเอ๊ะเคยละหมาดไม่ได้แล้วจะทำยังไง มันสติมันหมด ความปกติไปแล้วหรือป่วยจนกระทั่งสิ้นสภาพหมดความมีสัมปชัญญะ ตรงนี้คำนึงถึงว่าท่านยก ออกไปจากฟัรดูหลายๆอย่างนะครับ อย่างกับเช่นฟัรดูละหมาดจะต้องเป็นมุสลิมอากิลบาลิกคำว่าอากิลหายไปก็จบนะครับ ไม่ต้องไปทดแทนอะไรในเรื่องของการละหมาดถูกยกแต่ สำหรับการถือศีลอดนะครับ ถ้าสิ้นสภาพอันนี้ต้องฟิดยะห์ หลายคนงงอยู่กับฟิดยะห์ฟิดยะห์ยังไง ก็ทดแทนด้วยกับการจ่ายอาหารคนยากคนจนหนึ่งมื้อนะครับต่อ1วัน และมื้อหนึ่งในที่กำหนดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือ1กอบ ฮัฟนะฮัฟนะแปลว่ากอบกอบหนึ่งจากคนปานกลางนะครับก็ไม่ได้ เป็นชั่งกิโลหรืออะไรต่างๆแต่ว่าทางนักวิชาการก็มาเอื้ออำนวยให้ ชั่งกิโลนะครับนั่นก็คือ ซอหนึ่งก็ประมาณ2กิโลครึ่ง อย่างน้อยนะครับ และ2กิโลครึ่งนี้ก็เขาบอกว่า4ฮัฟนะ4กอบก็ลองไปกอบดูว่า4กอบถึง2กิโลครึ่งไหมหลายครั้งมันจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าคนเรามันก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่กอบหนึ่งก็กอบไป4กอบหรือจะตวงเป็นซอ4มุดภาษาอาหรับเรียกว่ามุดมุดนี่เป็นเครื่องตวงจะบอกว่าเป็นลิตรเป็นทนานก็คงไม่เชิงนะครับเพราะว่า มุดหนึ่งมัน มี4มุดต่อ1ซอที่เราจะจ่ายเป็น ข้าวสาร เป็น ซะกาตฟิตร ในวันฟิตรอในอีดิลฟิตรี หลายคนก็บอกว่าต้อง3กิโลครึ่ง อย่างน้อยที่สุดนะครับอย่าให้ต่ำกว่า2กิโลครึ่งส่วนจะมากเกินไปกว่านั้นก็แล้วแต่ฐานะของท่านท่านมีความสะดวกจะให้เท่าไหร่หรือหมดไปแล้วจะจ่ายอีกเป็นซอดาเกาะห์ธรรมดาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะท่านมีที่จะกระทำเอื้อเฟื้อประมาณตะตะวะคอยร่อมฟะฮัวคอยรุนละใครที่สมัครใจเต็ม ที่ในการทำสิ่งที่ดีนั้นอัลลอฮ์ก็ จะให้คุณความดีเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ การทำสิ่งที่ดีนะครับอย่ารอให้ ความเจ็บป่วยมาถึงอย่ารอให้ความชราภาพมาถึงก็1 2 3 4 ประการแล้วนะครับที่นบีย้ำไว้ว่าอย่ารอให้มันมาถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นการตักเตือนโดยรวมทั่วไปสำหรับคนที่ยังอยู่ในเส้นทางนะครับก็ตักเตือนคนที่อยู่ในเส้นทางนะครับซักกิรฟะอินนัซิกรอ ตัมฟะอุลมุมินีนแต่คนที่ไม่อยู่ในเส้นทางก็ขอเราทรงโปรดเมตตานะครับให้ได้มีจิตใจสว่างไสวอยู่กับเส้นทางนะครับเพราะว่าคนที่ไม่อยู่ในเส้นทางนี่เหมือนกับคนละคลื่นนะครับเหมือนกับในช่วงของรอมฎอนคนที่ขยันหมั่นเพียรในการถือศีลอดขยันหมั่นเพียรในการทำอิบาดะห์ในยามค่ำคืนก็สว่างไสวทุกมัสยิดก็จะ กระหึ่มไปด้วยเสียงอาซานเสียงอ่านกุรอานแต่บางคนยังนอนหลับทับ200นะครับเหมือนกับโคอยู่คนละคลื่นนะครับเขาถือศีลอดกันก็เฉยเขาละหมาดกันก็เฉยเสียงอาซานนั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ยังมีอีกบางประเภทเป็นเช่นนั้นนะครับ เป็นเช่นนั้น ก็ใช้อุซรให้กับตัวเองอุปสรรคให้กับตัวเองว่าไม่ไหวบ้างอย่างนู้นบ้างอย่างนี้ไม่ได้ทำเสียก่อนครับเมื่อมันไม่ไหวจริงๆถึงกับชีวิตจะหาไม่ก็ถือว่าผ่อนผันเช่นคนทำงานหนัก จากการถือศีลอดก็จะยกเหมือนกับคนอยู่ในท้องทุ่งทะเลทรายที่ต้องทำงานหนักเพื่อดำรงชีพไม่ทำแล้วก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารอันนี้ก็วะลัลลซีนะยุตีกูนะฮูฟิดยะตุนตออามุมิสกีนคนที่ถือซ้ำว่าถือศีลอดด้วยความยากไร้นะครับแต่ถ้าเขาทนได้แบกไหวก็ถือว่าอารุมอร่วยให้ถือศีลอดเหมือนกับเจ้านายบางคนบริษัทบางที่ก็จะผ่อนผันตามโรงเรียนตามห้างร้านต่างๆก็ถือว่าครึ่งวันนะครับก็ให้ไปทำการปฏิบัติศาสนกิจกันครึ่งวันต่อนะครับเพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับในวันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลาก็ต้องจากลาไปเพียงนี้นะครับก็พบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม